คนอวดผีสื่อวิญญาณน้าค่อมชวนชื่น ขนลุกหนักทักโน้ตเชิญยิ้มกลางรายการ เรียกได้ว่าสร้างความเศร้าเสียใจให้แก่แฟนคลับเป็นอย่างมาก กับการจากไปของน้าค่อมชวนชื่น ที่ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล จากการติดเชื้อโควิด-19 เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2564 กระทั่งมาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 จากการแจ้งข่าวการเสียชีวิตของน้าค่อม หลังไอซ์พัชรินลูกสาวได้โพสต์ข้อความว่า คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ ซึ่งได้มีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาแสดงความอาลัย ล่าสุดรายการคนอวดผีได้โปรโมททีเซอร์รายการ ที่ได้มีการเชิญดวงวิญญาณของน้าค่อมชวนชื่นมายังในรายการ โดยเจน ญาณทิพย์ได้มีการสื่อวิญญาณกับน้าค่อมชวนชื่น โดยทางรายการได้เชิญเพื่อนสนิทเพื่อนรักน้าค่อมมาร่วมรายการ นั่นก็คือโน้ตเชิญยิ้ม ซึ่งเจนได้พูดกับโน้ตเชิญยิ้มหลังน้าค่อมได้สื่อคำพูดมาถึงโน้ตว่า มึงจำได้ไหม กูยังประทับใจที่มึงใส่กางเกงตัวเดียวกับกู กูไม่เคยลืม ก่อนที่โน้ตเชิญยิ้มจะตอบกลับไปว่า ขอมึงไปอยู่ภพภูมิที่ดี ไม่วันนี้ก็วันหน้า มึงกับกูต้องได้เจอกัน ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ